สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sading Film ค่ะ คลิปนี้จะมาสปอยหนังฮาๆ ดูแล้วไม่เครียดกันสักเรื่องนะคะ กับเรื่อง Free Fire รวมพลรัวไม่ยั้ง เป็นหนังปี สองพันสิบหก กำกับโดยเบนวิทลีย์ ตัวหนังจะเกี่ยวกับกลุ่มคน ที่ได้ทำการนัดซื้ออาวุธปืนกันแถวแถวโรงงานร้างแห่งหนึ่ง แต่ระหว่างที่ดีลสินค้ากันอยู่ ดันเกิดปัญหาบางอย่างขึ้น จากที่จะมาซื้อปืนก็กลายเป็นว่ามาสาดปืนใส่กัน ซึ่งตอนแรกที่เห็นชื่อหนังนะ เรานึกถึงเกมก่อนเลยค่ะ ว่าหนังจะทำออกมาในรูปแบบเกมหรือเปล่า ถ้าใครคิดแบบเรานะ ขอให้โยนความคิดนี้ทิ้งออกไปได้เลยค่ะ และความสนุกของหนังเรื่องนี้โดยส่วนตัวแล้วเราว่ามันอยู่ที่ตัวละครของแต่ละคนมากกว่าค่ะ ที่มีความเพี้ยน ความบ้าบอจริงเชียวที่หลากหลายแตกต่างกัน และก่อนที่จะไปฟังเราสปอยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เราขอเริ่มที่ทีมผู้ซื้ออาวุธปืนก่อนนะ คนแรกก็คือเบอร์นี่ คนขับรถตู้ที่กำลังจะเอารถไปขนอาวุธปืนกลับ ซึ่งมีคู่หูขี้ยาที่ชื่อสตีโวที่หน้าตาเยินเชียนั่งมาด้วยอยู่ข้างๆ และที่สตีโวหน้าตายับเยินขนาดนี้นั่นก็เพราะไปมีเรื่องกับใครบางคนที่ผับเมื่อคืนนี้ค่ะ ทั้งสองกำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่โรงงานร้างแห่งหนึ่ง ที่นั่นก็จะมีคริสกับแฟรงค์คอยอยู่ก่อนแล้วโดยมีจัสตินคอยอยู่ด้วย ซึ่งจัสตินเป็นหญิงเพียงหนึ่งเดียวในเรื่อง ที่ทำหน้าที่เป็นคนกลางในการติดต่อประสานงานให้ระหว่างทีมผู้ซื้อกับทีมผู้ค้า พอเบอร์นี่กับสตีโวมาถึงโรงงานร้างที่พรรคพวกรออยู่ ก็เป็นอันครบทีมผู้ซื้ออาวุธปืนค่ะ โดยมีจัสตินเป็นคนกลาง ระหว่างที่พวกนี้รอทีมผู้ค้าอาวุธปืนไปสักพัก ก็มีตัวแทนจากทีมผู้ค้าที่ชื่อออสได้เข้ามาทักทาย และพาไปดูอาวุธปืนที่คริสได้สั่งซื้อผ่านจัสตินมา ซึ่งแค่แฟรงค์เห็นหน้าออสก็ไม่ถูกชะตาซะและ และอย่างเงี้ยจะซื้อปืนสำเร็จไหมเนี่ย และขณะที่เดินเข้าไปภายในโรงงานร้างแห่งนี้ สตีโวจะคอยทิ้งของบางอย่างไปตามทางเดินด้วยค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าจะได้กลับบ้านถูก สตีโวนี่นายคิดว่านายเป็นตัวเอกในนิทานแฮนเซลกับเกเทลหรือไงฮึ และพอออสพาทีมผู้ซื้อมาถึงที่ที่ดูสินค้า ออสได้เปิดตัวทีมผู้ค้าอีกสองคนนั่นก็คือเวอร์นอนกับมาติน และเวอร์นอนก็ได้โชว์ปืนตัวอย่างให้คริสดู พอคริสเห็นปุ๊บก็ถึงกับคิ้วกระตุกเลยจ้า เพราะมันไม่ใช่ปืนที่เขาสั่งนี่ ปืน เอ็ม สิบหก ต่างหากที่คริสต้องการ แต่ที่เวอร์นอนเอามานั่นคือปืน เอ อาร์ เจ็ดสิบ ซึ่งตรงนี้มันมีความผิดพลาดบางอย่างระหว่างจัสตินกับเวอร์นอนค่ะ นี่แค่เริ่มนะ ก็เหมือนจะหัวร้อนกันและทำให้มาตินต้องเข้ามาช่วยพูด ว่าปืนที่เอามาเนี่ยถือว่าเป็นคุณภาพดีที่หาไม่ได้ในท้องตลาดแล้ว ถ้าเทียบกับจำนวนและเวลาที่คริสสั่งมา โดยมีจัสตินสนับสนุนคำพูดของมาตินอีกเสียงค่ะ ซึ่งก่อนจะทำการจ่ายตังค์คนที่จะซื้อปืนอย่างคริสก็ต้องอยากจะรู้ที่มาที่ไปของปืนและอยากจะลองยิงดูก่อนใช่ไหมคะ แต่ไม่รู้ทำไมเวอร์นอนคอยแต่จะอารมณ์ขึ้นอยู่เรื่อย ซึ่งดูจากสีหน้าบรรดาคนในทีมของคริสแล้วก็ใช่ว่าจะพอใจนะ เพียงแต่ว่าทีมผู้ซื้อระงับอารมณ์ได้มากกว่าก็เท่านั้นเองค่ะ แม้แต่มาร์ตินเองที่อยู่ทีมเดียวกันกับเวอร์นอนยังละอาเลย และตอนที่คริสได้ลองยิงปืนนะ คริสนี่ซัดหมดแม็กเลยจ้า ยิงดุเหมือนโกรธคนข้างๆว่างั้น และเป็นอันว่าคริสตกลงจะซื้อปืน เอ อาร์ กลับไป พอจ่ายตรงจ่ายตังกันเรียบร้อย เวอร์นอนก็วอบอกให้แฮร์รี่กับกอร์ดอน ขับรถตู้ที่มีปืนอยู่เต็มคันรถเข้ามาส่ง และระหว่างที่รถตู้กำลังขับเคลื่อนมาอย่างช้าๆ สตีโวดันไปสะดุดกับคนขับที่ชื่อแฮร์รี่ สตีโวจำได้ว่านั่นคือคนที่มีเรื่องกับเขาเมื่อคืนนี้เองค่ะ ทำให้สตีโวต้องรีบหลบไปทางอื่นก่อน ก่อนที่แฮร์รี่จะเห็นแล้วมีเรื่องมีราวกันอีกรอบ ส่วนตัวเวอร์นอนเองจริงๆแล้วก็ใช่ว่าจะค้าขายแบบซื่อตรงนะ เวอร์นอนเขาไม่คิดจะให้ลังกระสุนปืนกับทีมผู้ซื้อตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ส่วนปืน เอ็ม สิบหก ที่คริสสั่งซื้อนะเหรอ จริงๆแล้วเวอร์นอนเขาจงใจเอาไปขายให้กับกลุ่มลิเบียแทน ซึ่งมาตินนั้นถึงจะอยู่ทีมเดียวกันกับเวอร์นอน แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยชอบสไตล์การค้าขายของเวอร์นอนเลย แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ก็ดันลงเรือลำเดียวกันแล้วนี่ ก็ต้องตามตามเขาไปว่างั้น มาตินจึงต้องหาโอกาสล็อกประตูท้ายรถ ก่อนที่คนในทีมของผู้ซื้อจะมาเห็นเข้าแล้วเกิดเรื่องเกิดราวขึ้น พอทีมผู้ค้าขนลังปืนลงจากรถตู้ครบเรียบร้อยแล้ว ทางทีมผู้ซื้อก็ต้องขนลังปืนไปไว้ที่รถตู้ตัวเองใช่ไหมคะ ตอนนี้แหละที่สตีโวอยากจะหลบยังไงก็หลบไม่พ้น พอแฮร์รี่เจอหน้าคู่อริปุ๊บก็เข้ามาบวกทันที ทำให้ทั้งสองทีมต้องห้ามคนของตัวเองเป็นการใหญ่ และพยายามเคลียร์ปัญหาให้จบลงด้วยดี และแทนที่สตีโวจะขอโทษแฮร์รี่เรื่องเมื่อคืนดีๆนะ กลับพูดยั่วยุซะนี่ ทีนี้แฮร์รี่ก็ของขึ้นแจกลูกปืนให้สตีโวไปชิมหนึ่งเม็ดสิ และเพื่อนๆก็พอจะนึกออกแล้วใช่ไหมว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง ใช่ค่ะ ลูกปืนของทั้งสองฝ่ายนี่ปลิวว่อนไปหมด ต่างคนต่างหลบการยิงของอีกฝ่ายไม่พอ ยังต้องหลบกระสุนที่ชิ่งมาโดนตัวเองอีกด้วย ซ้ำยังยิงแบบไม่ลืมหูลืมตาจนโดนพวกเดียวกันเองก็มี ซึ่งทุกคนล้วนได้ชิมลูกปืนกันทั่วหน้าคนละเม็ดสองเม็ด แม้แต่จัสตินที่เป็นคนกลางก็ไม่รอด ได้ชิมลูกปืนไปกับเขาด้วยค่ะ ซึ่งการยิงครั้งนี้ก็ใช่ว่าจะยิงกันสนุกสนุกแค่สองทีมนะ มีทีมมือปืนรับจ้างที่มีกันแค่สองคนมาร่วมซุ่มยิงกับเขาด้วยเหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วสองคนนี้ร่วมมือกับมาตินกะจะมาตลบหลังแล้วชิงเงินจากเวอร์นอนไปค่ะ แต่ดันผิดแผนแล้วมาตินผู้สมรู้ร่วมคิดดันมาโดนยิงเฉี่ยวหัว ลงไปนอนเป็นผักเป็นคนแรกอีกต่างหาก เอาละสิ พวกคนซุ่มยิงสองคนนี้ ก็คงจะไม่สนอะไรแล้วล่ะค่ะ ใครขยับพี่แกยิงหมด จุดประสงค์ก็คือชิงเงินเหมือนเดิม เผลอๆจะได้ปืนเป็นของแถมไปด้วย ถ้าเก็บทั้งสองทีมหมด ฟันธง พอเป็นแบบนี้จากที่ยิงกันเองก็ต้องหันมายิงพวกซุ่มยิงก่อน พอจัดการคนซุ่มยิงทั้งสองได้แล้ว คราวนี้ทั้งสองทีมก็วนเข้าลูปเดิมเลยค่ะ แต่ครั้งนี้คริสเจรจาให้ปล่อยจัสตินไป เพราะเธอเป็นคนกลางไม่ควรจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ระหว่างที่จัสตินพยายามพยุงตัวเองให้ออกมาจากวงล้อมของสงคราม จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นค่ะ ซึ่งก็เป็นเหมือนการเคาะระฆังให้ตีกันอีกรอบ เวอร์นอนที่คิดว่าจัสตินเข้าข้างฝั่งตรงข้ามมากกว่าฝั่งตน เริ่มเปิดฉากยิงใส่จัสตินก่อนเลยค่ะ ทำให้คริสนี่ถึงกับของขึ้น เหมือนกับว่าเวอร์นอนไปยิงเมียของเขายังไงอย่างนั้นเลย ทีนี้ทั้งสองทีมก็แจกกระสุนใส่กันให้ว่อนไปหมด บอกเลยว่าโคตรอีลุงตุงนางสุดๆค่ะ แถมยังมีการจับคู่ตีกันด้วยนะ อย่างคู่แฟรงค์ที่พยายามไถตัวเองไปที่โทรศัพท์ที่อยู่บนชั้นสองของโรงงาน เพื่อเรียกพวกมาช่วยก็มีเวอร์นอนไถตัวตามตูดมาสกัด เพื่อจะใช้โทรศัพท์เรียกพวกกับเขาบ้าง ทางด้านจัสตินกับกอร์ดอนนั้น คู่นี้กอร์ดอนเขาทำเพื่อเงินจ้า เพียงเพราะเวอร์นอนจะเพิ่มค่าจ้างให้ ถ้ากอร์ดอนไล่ทืบจัสตินได้ก็เท่านั้นเอง ส่วนคนอื่นๆที่เหลือ ก็ต่างฝ่ายต่างยิงคุ้มกันให้คนของตัวเองไปค่ะ ซึ่งระหว่างที่อีลุงตุงนางกันอยู่นี้ จู่ๆมาตินที่นอนเป็นผักก็ฟื้นคืนชีพเฉย จากการที่แฮร์รี่เข้าไปแตะตัวเท่านั้นค่ะ พอพี่แกลุกขึ้นได้ก็ถามหาแต่เงินและสาดกระสุนไปทั่ว โดยเฉพาะกับออสนะ โดนมาตินไล่ทืบไม่ยั้ง พอมาตินเขาได้เงินสมใจแล้ว พักเดียวเท่านั้น พี่แกก็ล้มตึงสิ้นชีพไปแบบงงๆ เหมือนกับว่าพี่แกลุกขึ้นมาปลดทุกข์ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป พอๆกับที่ต่างฝ่ายต่างล่วงไปทีละคนสองคน จนเหลือตัวหลักๆสี่คนสุดท้าย นั่นก็คือคริส สตีโว ออส และแฮร์รี่ ซึ่งคริสก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะใช้โทรศัพท์เรียกพวกมาช่วยค่ะ คริสเขาไถตัวเองจนไปถึงโทรศัพท์จนได้ แต่ก็ต้องโชคร้าย เมื่อออสดันมาตัดสายโทรศัพท์ทิ้งซะนี่ ซึ่งในความโชคร้ายก็ย่อมมีความโชคดี เมื่อเรียรี่เพื่อนร่วมทีมคนสุดท้ายของคริสได้ตามมาถูกที่จากสิ่งที่สตีโวทิ้งไว้ บวกกับเสียงปืนที่ดังเปี้ยงป้าง พอเรียรี่มาถึงปุ๊บ ก็ตีกันกับแฮร์รี่เลยจ้า ซึ่งเรียรี่เนี่ยคือความหวังของทีมเลยนะ แต่ก็ล่วงอย่างไวเลย ไม่รู้จะมาทำไม และขณะที่แฮร์รี่จะหนีไปพร้อมกับเงิน สตีโวก็ได้สะสางเรื่องส่วนตัวกับแฮร์รี่แบบตัวต่อตัวสักทีค่ะ ซึ่งทั้งคู่นั้นได้เข้าตีกันอย่างกับคู่เวรคู่กรรม แล้วก็สิ้นชีพไปพร้อมๆกันอย่างกับคู่สร้างคู่สม และหลังจากที่ทั้งคู่สิ้นชีพไปแล้ว คนที่เหลือรอดก็มีเวลาอีกแค่ สิบห้า นาที ในการที่จะย้ายก้นออกจากที่นี่ก่อนที่ตำรวจจะแห่กันมา ซึ่งออสกับคริสตกลงสงบศึกและเมื่อออกจากที่นี่แล้ว ก็จะแบ่งเงินกันคนละครึ่ง ซึ่งเรื่องก็ดูจะจบดีใช่ไหมคะ แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อจัสตินที่คิดว่าม่องเท่งไปแล้วกลับลุกขึ้นมาสาดกระสุนใส่คริสกับออสจนนอนหมดสภาพแล้วก็ชิงเงินไป ซึ่งจัสตินเองก็ไม่น่าจะหนีรอดนะคะ เพราะไอ้ไฟแวบๆที่ลอดผ่านช่องประตูเข้ามานั้นก็น่าจะเป็นรถตำรวจที่แห่มาต้อนรับได้พอดิบพอดี จบหนัง Free Fire ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย